สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้พามาไล่มันนะครับ วันนี้พามาไล่มัน มาดูไล่มันสักหน่อย ได้เวลาถอนแล้วครับได้เวลาถอนแล้ว ได้เวลาถอนแล้วครับ แต่ยังไม่ทันหูแล้วว่ามือใดนะครับต้องรอดูคนงานอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องรอดูคนงานอีกทีหนึ่ง มาดูเฉยๆ มาดูไล่มันเฉยๆ ว่าจะถอนเมื่อไหร่กันแน่คนงานว่างเมื่อไหร่ แปลงนี้สิบหกไร่นะครับแปลงนี้สิบหกไร่ นี่คือพันระยองเจ็ดสิบสองนะครับ นี่คือพันระยองเจ็ดสิบสองนี่คือไร่มันของผมเด้อ ปีนี้มันไม่เป็นราคาเลยครับ ปีนี้ราคาแย่เลย เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ เดินดูไปเรื่อยๆ เดินดูไปเรื่อยๆ ขอบคุณเพื่อนพี่ๆเด้อ ที่เข้ามารับชมไร่มัน ลืมเอาน้ำมากินด้วย ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆขอบคุณมากๆนะครับ ตาลายตานิดนึงเด้อ ตาลายลายตานิดนึง มีแดดสองนะครับ แสงอาจ จะย้อนนิดนึงนะครับโทษที แสงอาจจะย้อนนิดนึง นะครับ ปีที่แล้วราคาสามบาทกว่า ปีนี้ลงมาครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ราคาไม่โอเคเท่าไหร่ ขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่พี่พ่อพ่อแม่แม่เด้อ นี่พามาดูไร่มัน โอเคป่ะครับ ต้นนี้สวยมากเลย ต้นใหญ่มากเลยต้นนี้ ดู ดูเลยนะครับ ดูเลยมัน คงมีนานนะสองสามวันคงจะถอนแล้วครับ สองสามวันก็คงจะถอนแล้ว อืม เห็นไหม เปิดไปเรื่อยๆแปลงในสิบหกไร่นะครับ แปลงในสิบหกไร่ โอ้ย สวยงามมากเลย แต่ราคาไม่โอเคเท่าไหร่ ราคาแย่เลยปีนี้สำหรับชาวไร่ชาวไร่มันนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่เพื่อนเพื่อนพี่พี่เด้อนะครับ โอเคนะครับ ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ ขอลงไลฟ์ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ